เพปุเรนตุสังกปา จันโท ยะถา วิวัชชันตุสัพพิโน จัตตารโอ
มีการบวงสรวงรอแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปด้วยกันได้นะ
มิเข ติ หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมโต หิตายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไป บ้านหน้าไปทางไหนนอกไม่อ้วนเนาะ
ไม่ใช่อวดบ้านหน้า
เออสามคนนะ
เอออยู่ใส่เนาะ
ไม่อ้วนไม่ผอมไม่อย่างบุคคลหนึ่ง
เออ บ่แม่นมันไปถ่ายอยู่กับลำวิธีเหรอคือครู
บ่อยู่นี่ล่ะ
ที่ อ้าวไม่ใช่อ้วนบ้านหน้าอยู่ใส่เนาะบ้านนี้นะ เออ วันนี้บอกไม่ใช่อ้วนไม่ใช่ผอมไม่ใช่จอยมาน้ำกันเบิดที่ดีตัวนี้ เออเอาเขากราบหลวงปู่แป๊บนึงเออก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญวันนี้
สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัยวิรุฬมรวุฒินะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ จากเมื่อก่อนที่บ้านเรายังไม่มีหลวงปู่ศิลาเศรษฐกิจบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือเมื่อก่อนนะครับของกาฬสินธุ์เศรษฐกิจก็จะขึ้นอยู่กับสินค้าการเกษตรนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรรายได้มาจากพืชเศรษฐกิจแค่ข้าวมันอ้อยนะครับ ก็ อยู่ในระดับความ ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่ครับผมครับ หลังจากที่มีกระแสของหลวงปู่ศิลามานะครับ อันนี้อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อความศรัทธาเนาะโดยเฉพาะยิ่งสายมูนะครับก็จะมีอิทธิพลต่อแรงดึงดูดของ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือ ก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่กระแสหลวงปู่ศิลามาเนี่ยเห็นได้ชัดว่านะครับว่า เศรษฐกิจภาพรวมโดยเฉพาะยิ่งพวกร้านอาหารโรงแรมนะครับต่างๆเนี่ยดีขึ้นครับจากการเก็บตัวเลขครับจากตัวเลขที่เคยประชุมร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ถ้าพูดเป็นสโคปคร่าวๆเนี่ยมันจะมีการ รายได้ที่เพิ่มขึ้นประมาณเมื่อเทียบแล้วเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับเมื่อเทียบเดือนเดียวกันของปีที่แล้วคือมันมันประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนที่เม็ดเงินที่ลงไปสู่ประชาชนที่คนในพื้นที่ใช่ไหมครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องงานบริการ ร้านอาหารที่พักครับ แล้วก็เม็ดเงินที่สร้างเศรษฐกิจก็เกี่ยวกับเรื่องของการบูชา เครื่องรางของขลังนะครับซึ่งก็สามารถนำเงินที่เข้ามาระดมทุนระดมการบริจาคเพื่อมีการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆเนี่ย ในในใน ภาคประชาสังคมหรือในแง่ของเขาเรียกว่าเป็นพุทธ บริเวณต่างๆที่ที่ของที่หลวงปู่ศิลาทำนะครับสร้างความเจริญทำให้เป็นจุดเช็คอินได้มากขึ้นครับผมเอ่อผมผมเชื่อมั่นนะครับผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่า ระดับความนิยมหรือความศรัทธาในหลวงปู่ศิลานะครับยังยังยังเป็นระดับแบบนี้คงที่หรือเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะช่วยดึงดูด คนที่จะเข้ามามากขึ้นทั้งคนที่จะเข้ามาใหม่ และคนที่จะแวะเวียนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง เมื่อมี มวลชนที่จะเข้ามาในพื้นที่มากมายมันก็จะเกิดเม็ดเงินที่จะมีการลงทุน นะครับมีการเตรียมการลงทุนมีการก่อสร้างสถานที่พักร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาลนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทางหอการค้าเองพยายามที่จะบูรณาการก็คือ เราพยายามจะให้มันมีความสม่ำเสมอ หมายถึงว่าทุกเทศกาลทุก วันนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับจะให้เป็นจุดที่แรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากที่จะแวะเวียนมากราบไหว้สักการะหลวงปู่ศิลามากขึ้นครับ
ฝากเชิญชวนท่านที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวกาฬสินธุ์และและยังไม่มีโอกาสมากราบหลวงปู่ศิลาหน่อยครับ
ครับผม ก็ ทางหอการค้าเองนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้กับ ประชาชนพ่อค้าประชาชนนักธุรกิจนะครับและก็โดยเฉพาะยิ่งชาวต่างชาตินะครับ ให้ได้เข้ามีโอกาสเนี่ยได้เข้ามาแวะ บูชาสักการะหลวงปู่ศิลานะครับและในจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ก็ไม่ได้มีแค่หลวงปู่ศิลาอย่างเดียวนะครับเราก็มีถ้าเป็นสายมูก็จะมีหลวงปู่นุ้ยอินนะครับหลวงปู่เวิร์นนะครับซึ่งขณะนี้เองก็เป็นระดับเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมี พุทธสถานและโบราณสถานอีกมากมายนะครับที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยยุคทวารวดีนะครับเช่นพระธาตุยาคูเป็นต้นนะครับ ก็ยังไงฝากนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับอยากให้ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมสักครั้งหนึ่งแล้วจะจะติดใจครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ดรวัชรพงษ์ชาวสามทอง นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม จากในช่วงที่หนึ่งปีที่ผ่านมาครับที่หลวงปู่ศิลาเป็นกระแสนะครับที่ มหาชนชาวไทยหลั่งไหลเข้ามาศรัทธานะครับ ทำให้จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับมีการเจริญเติบโตด้านการท่องเที่ยว ขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้โรงแรมที่พัก ร้านอาหารนะครับ หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดกาฬสินธุ์มีการรายได้เติบโตมาก พอสมควรครับแล้วก็เรื่องอีกอย่างนะครับชาวบ้านนะครับเรื่องของสินค้าที่จำหน่ายใน ในวัดนะครับก็เขาทางวัดก็สามารถจัดให้ชาวบ้านในระหว่างนั้นคือบ้านแกเป๋และใกล้เคียงนะครับเข้ามาจัดจำหน่ายทำให้มีรายได้นะครับคือพูดง่ายๆอ่ะรายได้ทั่วถึงทุกรากหญ้าครับผม
ถ้ากระแสของหลวงปู่ศิลายังคงตัวและ ดีมากกว่านี้ คิดว่าอนาคตจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อ่าก็ หวังว่านะครับเพราะหลวงปู่ศิลาก็ให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นแรงบุญศรัทธาหนุนนำให้จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับให้ มีการเติบโตนะครับเราไม่ใช่ว่าเติบโตโดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดในเขตกลุ่มร้อยแก่นสารสินไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดนะครับก็มีพระเกจิอาจารย์ดังไม่ว่าจะเป็น พระ อาจารย์สุริยัน วัดวังวัดป่าวังน้ำเย็นพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับเราสามารถสร้างกลุ่มท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น one day trip นะครับ two day trip ก็จะเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อด้านพญานาคนะครับก็จะเป็นนครพนมสกลนครแล้วก็มุกดาหารนะครับ ก็คิดว่า ได้อานิสงส์จาก ความเชื่อความศรัทธาของหลวงปู่ศิลาทั่ว กันเกือบทั้งภาคอีสานเลยนะครับผม
ฝากเชิญชวนคนที่ยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวกาฬสินธุ์แล้วยังไม่ได้เข้ามากราบหลวงปู่ศิลาหน่อยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับผมผู้มีศรัทธาบุญนะครับผมในช่วงที่นี้นะครับเรื่องของบุญสะสมบารมีเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราเราต้องสะสมบุญนะครับเพื่อให้หวังที่จะ ผลบุญเนี่ยเกื้อหนุนเราในภาคภายภาคหน้านะครับผมก็เชิญชวนให้ท่านนะครับผู้สาธารณชนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยและต่างประเทศนะครับหลั่งไหลเข้ามานะครับผมตอนนี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับก็สามารถเข้าพบกับ หลวงปู่ศิลาได้นะครับผมนอกจากท่านจะติดกิจนิมนต์ธุระจำเป็นจริงๆท่านจะคอยกับพบกับลูกหลานที่ศรัทธาท่านนะครับก็ขอ เชิญชวนนะครับเข้ามาเยือนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็ในนามสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอขอบขอบพระคุณนะครับท่านที่มาเยือนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ